ขึ้นซื่อว่าฮักอ้ายไปจนเบิดใจไผเว้าจังใดก็เชื่อแต่คำอ้ายบอก
เดี๋ยวอยู่นี่ละอยู่นี่ละ
ทั้งเฟซทั้งไลน์ก็บ่เคยลักเบิ่งดอก
นี่ละ อ่า
ย้อนว่าไว้ใจสู่มือสู่เว้นก็เห็นแต่อยู่นำกันบ่คิดบ่ฝันว่าอ้ายสิเฮ็ดลงได้
เองได้ครับข้างหลัง
ฮักกันปานนี้ยังแอบไปมีคนใหม่
ข้างหลัง
ข้างหลังคันใส่เสียงกลาง
งึด
คันต่อคู่นั่นนำก็สิโอเคเด้ครับ
ใจ ตอนนี้ความจริงถูกเผยก็เลยต้อง
อันนี้ยังน้อยอยู่ ครับข้างหลังแหม
อ๋อเบียดมันหลาย
ถามดู
ข้างหลังอ่ะ
เสียงกลางคันได้ต่อครบก็สิพอดีกันนะครับ
น้องอยากรู้ว่าไปฮักกับเขาตั้งแต่มื้อใด
อ๋อ
โดนไป ลักมาเว้ากับเขาเจ้านี่โดนไป ลอยมาพ้อกันละบ่ละโดนไป แต่ยามใดหรือเห็นว่าน้องเป็นควายหรือไงจึงปิดบังโดนยัง
ไม่ยัง
เหตุนิสัยบ่ดีแนวนี้มากี่ครั้งบอกน้องแน่จึงฟังแล้วแย่แต่อยากฟังเจ็บก็สร้างสุดท้ายต้องเดินกันไปคนละทางอยู่ดี โอ้ เพราะไว้ใจทางจังได้วางใจอ้ายบ่คิดว่าไผสิเข้ามาลักลีเลยถือหักหลังจังมาเจ็บปานนี้ งึด หลายตอนนี้ความจริงถูกเผยก็เลยต้องถามดู
ไปเล่นทางอื่นไหนมาปวดเกินไหน
น้องอยากรู้ว่าไปฮักกับเขา
<laughs> แก่งเก่งมัน <laughs> ข้างล่างไปได้กัก วง มาแหลมลงอีก
โดนไป ลักมาเว้ากับเขาเจ้านี่โดนไป ลอยมาพ้อกันละบ่ละโดนไป
ฮะ
แต่ยามใดหรือเห็นว่าน้องเป็นควายหรือไงจึงปิดบังโดนยัง เหตุนิสัยบ่ดีแนวนี้มากี่ครั้งบอกน้องแน่จึงฟังแล้วแย่แต่อยากฟังเจ็บก็สร้างสุดท้ายต้องเดินกันไปคนละทาง โดนไป ลั มาเว้ากับเขาเจ้านี่ดนไป
ไอ้แนะนำรถแห่เด้อ
ลอยมาพอกันละบ่ละดน
มาถือกล้อง
ไป แต่ยามใดหรือเห็นว่าน้องเป็นควายหรือไงจึงปิดบังโดนยัง เหตุนิสัยบ่ดีแนวนี้มากี่ครั้ง
เดี๋ยวเพลงจบกัน
บอกน้องแน่จึงฟังแล้วแย่แต่อยากฟัง
แต่เสียบด้วยอย่าลืมเสียบด้วย
เจ็บก็สร้างสุดท้ายต้องเดินกันไปคนละทางอยู่ดี
แล้ว ไปสิเบิร์ด ฮะ ไปสิเบิร์ด เอาเลยเฮา กลับมาคนนี้ไปแล้ว ครับพี่อันนี้อยู่ไสนี่ครับรถแห่อิหยังครับ
รถแห่ออกัสซาวด์ครับอยู่อำเภอชุมพลบุรีครับ
ออกัสซาว
ครับ
พาไปเบิ่งนะครับใส่หยังเนี่ยเขามีปัญหาหยังครับ
ครับ ก็มีปัญหาเกี่ยวกับระบบเสียงที่มันบ่ balance กันนะครับ
โอ้โห
อาจจะเบสหนักกว่ากลางบ่ถึงบ่พอจั่งซี้นะครับ
แต่ อ๋อ
เสียงมันบ่ค่อย balance กันเท่าที่ฟังนะครับ
บ่ชัดเบส
ครับ
เดี๋ยวพาเบิ่งตู้นะครับ
ครับ
เดี๋ยวอันนี้ เดี๋ยวเว้าเรื่องโครงรถแห่ก่อน
อ๋อ
พูดเรื่องโครงรถแห่ก่อน
ครับ
เผื่อมีคนจอบดู มีคนอยากได้ ลงทุนเท่าไหร่พี่เดี๋ยวพูดไทยเดี๋ยวภาษาพูด
ครับก็อยู่คันนี้ก็อยู่ประมาณแสนกลางๆนะครับ
แสนกลาง
ครับ
แสนกลางนี่เฮาได้หยังแน่ครับ
ก็ทั้งหมดเนี่ยครับบ่แม่นแต่รถอย่างเดียว
ยกเว้นรถ
ครับที่เป็นโครงสร้างทั้งหมดเลยครับทั้งสีทั้งเฮ็ดสีเฮ็ดหยังเรียบร้อยนะครับ
อ๋อ ตีไปก็ประมาณ150,000
ครับ
ถ้าอยากได้รถแห่แบบนี้เฮ็ดโครงทุนเฮ็ดโครงนี่150,000
ครับ
อันนี้ก็รวมฟังก์ชันไอ้ข้างหน้านำแม่นบ่ครับ
แม่นแม่นครับแม่นทั้งหมดเลยครับ
รวมทั้งหมดเลย โอเค อันนี้เพิ่นออกแบบให้แม่นบ่ครับ
แม่นครับเอาแต่รถไปอย่างเดียวครับแต่ว่าแบบนี้
อ๋อ
ทั้งแบบทั้ง อันนี้แม่นหมดเลยครับ
อ๋อ คาเมโล <laughs> บับเบิลบี
ครับ
เอออ่ะ มาระบบเสียงจังไปข้างหลังครับ ระบบเสียงคือเฮาจะมีเสียงกลาง
ครับ
สองใบ
สองใบข้างหน้า
สองใบเป็นสองทาง
ครับ
แต่ว่าจะมีแหลมเพิ่มขึ้นแม่นว่า
ครับ
แหลมเพิ่ม4ดอก
ครับ
เป็นดอกอิหยังพี่
เป็นดอกไอ้ของพี่ออดิโอ750ครับ
750แต่ว่าแหลมในตู้เป็น
เป็นตองแปดครับแต่บนตัวนี้บ่ได้ต่อ
อ๋อบ่ได้ต่อ
ครับย้ายจากตรงนี้ไปขึ้นข้างบนนั่นแหละ ครับ
อ๋อ เออ เสียงกลาง6ดอก
ครับ
เป็นปากโหลดนะครับ
ครับ
โอเค สิมีอะไรอีกเบสนี่ยังครับเบสสูตร
เบสของไอ้สูตร 2K ครับ 2K นั่นแหละ
อ๋อ เขาเอิ้น
กะ ระบบเสียงของเจ้าของเองนี่นะครับบ้านๆนะครับ
อ๋อบ้านๆพี่เคยมีระบบเสียงมาก่อน
<laughs> ครับ บอครับก็เป็นอันเครื่องเสียง ก็
อ๋อเป็นรถแห่อยู่แล้ว
บ่ก็เฮ็ดมาเฮ็ดไว้ฟังไว้หยังจั่งซี้นะครับก็เลยมาเฮ็ดเป็นก็เลยเอาเครื่องเสียงเจ้าของน่ะมายกขึ้นรถซื่อๆ
อ๋อ คือพี่เคยมีระบบเสียงอยู่แล้ว
ครับ
แล้วพออยากเฮ็ดรถแห่ก็เลยเอาระบบเสียง
ครับครับ
ขึ้นมา
ครับ
คือมีตู้อันนี้อยู่แล้วแม่นบ่ครับ
แม่นๆครับ
ก็จะมีเบสที่หันไปข้างหน้า6ใบ
ครับ
ครับดอกอิหยังครับ
ดอกของ PR Audio ครับ
PR 18 นิ้ว
ไอ้ครับตัวนี้ครับ
อ๋อมาครับเครื่องมาเบิ่งเครื่อง ตัวนี้เป็น mix ธรรมดาเนาะ
ครับ mix ธรรมดา
ของบ้านบ้านเฮา
ครับ
จะมี คอร์ดดิจิตอล อันนี้เป็นไม้ลอยครับ ไม้ลอยอันนี้ปลั๊กไฟ อ้าวนี่ครับอันนี้ครับยังครับ
นี่แหละครับ อันนี้ครับเบสครับเบสหลัง
อันนี้เบสหลัง
ครับ
อันนี้ครับ
อันนี้เสียงกลางครับ ตัวนี้เสียงกลาง
เสียงกลางทั้งหมด
ไอ้
เสียงกลางหน้าบ่
กลางครับกลางทั้งกลางหน้าทั้งกลางหลังครับแยก channel กัน
กลางหน้าสอง
แม่นครับกลางหลังอีกสองแม่นครับครับ
กลางหลังสอง อ๋อ อันนี้ครับ
และ อันนี้ก็ ครับเบส
อันนี้เบส
หน้าครับ
หน้าสอง
เบสหน้าสามครับ
เบสหน้าสาม
ครับแล้วก็เบสหลังหนึ่งนี่คู่กับ
เบสหลังหนึ่ง
ตัวนี้ไปเป็น
เบสหลังมาคู่นี่
ครับ
อ๋อ อันนี้หน้าอันนี้เบสหน้า
ครับ ครับ
เบสหลัง
ครับ
แล้วก็เบสหลังตัวนี้
ครับ ก็สิเป็นอย่างละสาม channel
อย่างละสามโอเค ครบแล้วระบบเสียง มีเครื่องปั่น โอ้ยอยู่ฟังพุ่นเนาะเอาเปิดค้างได้คันนี้เปิดค้างได้
ครับเปิดเวทีได้ครับ เครื่องปั่นไฟใส่25โลครับ
อ๋อ อันนี้25 โล
ครับ
แนะนำ บ่ครับว่าอันนี้มันกำลังมันพอบ่กับระบบนี้
กะ <laughs> นี่ผมก็บ่ค่อยมีความรู้ปานใดคือกันครับผมก็เลยเอาแบบใหญ่ใหญ่ไว้เลยเพราะว่า
อ๋อ เอาไงไปก่อน
กันเรื่องปัญหาไฟบ่พอจังซี่นะครับก็เลยเอาที่
จบปัญหา
ครับจบปัญหาเลย
เจ็บแต่จบ
ครับ
โอเคแต่ว่าเครื่องกับบ่สั่น
บ่ครับอันนี้อัดได้เต็มที่ลองอัดเบิ่งแล้วครับบ่เข็มบ่กระดิกเลย
นิ่งๆ
ครับ
เต็มที่นี่หมายความว่าแอมเฮาคลิปนี่เครื่องยังนิ่ง
ครับ แม่นครับเครื่องยังนิ่งเลย
โอเค
ตัวนี้ซื้อมือสองเขามา60,000 กว่าบาทนะครับ
60,000 กว่าบาท
ครับ
โอเคครับก็เป็นเครื่องรถยนต์ชนใดนี่เนาะ
ครับ
ครับเอาเบิ่งข้างหลังครับที่เด็ดเฮาอยู่ข้างหลัง ข้างหลังนี่ อย่างเท่ครับข้างหลังนี่ <laughs> พี่เปิดนะเดี๋ยว
ครับ
แนะนำนี่ก่อนอันนี้คือ ไอ้ทางอู่ออกแบบบ่ครับ
แม่นครับผู้ออกแบบให้หมดเลย
อู่ออกแบบให้หมดเลยเนาะ
ครับ
แค่เฮาบอกอู่ว่าอยากเห็นรถแห่
ครับ
มีเงิน
ก็
นี่เห็นบ่
เขาก็มีแบบให้เบิ่งนะครับแบบให้เลือกว่ามักแบบใดแบบใดลายใดจั่งซี้นะครับ
<laughs> อ๋อ อ๋อแล้วก็เข้าไปคุยงบกัน
แม่นครับลาย paint นี่ก็ให้เลือกได้ครับลาย paint
อ๋อ ครับเอาพี่เปิดเบิ่งนะ
ครับ
อันนี้ข้างหลังเปิดได้ครับวิธีการเปิดก็เปิดออกมาบานเดียวเลย
ครับ
นี่
นี่นะครับ เครื่องเสียงก็สิ <laughs> บ่ค่อยแม่นอันบ่ค่อยเป็น <laughs> อันเดียวกันปานใด
เครื่องเสียง
ก็ตามงบประมาณนะครับ
ก็จะ อันนี้ก็สิมีอยู่สองแบบอันนี้เบสอิหยังพี่
ก็ตาม ครับ ตัวนี้เป็น Martin ครับ
มาตินนี่ มันจะมีดอก
แม่นๆครับ
เหลียวเห็นดอกเลย
ครับหน้าตรงเลยครับ
ถ้าเปิดตะแกรงออก จะมีอยู่สองรูจังซี่เหรอ
ครับ
หรือสี่รู
CC ครับ
อ๋อสี่รู
ครับตัวนี้ก็เป็น 2K แบบข้างหน้านะครับ
อันนี้เป็น แบบข้างหน้า
ครับ
ข้างหลังก็หกอันนี้ครับเสียงกลาง
เสียงกลางก็เป็นธรรมดาเนี่ยครับเป็นตู้ตีธรรมดา
เป็นหน้าเปิดธรรมดานะครับ
ครับหน้าเปิดธรรมดา
อันนี้แหละครับ
อันนี้เป็นของคู่แต่งครับเสียงกลางคู่แต่ง
เสียงกลาง
ไลท์แอด
ก็มีอยู่แล้ว
ครับ
ก็แค่เขายกขึ้นมา
ครับ
แล้วก็ บัดนี้มาเรื่องผมบัดนี้ ไอ ตอนแรกเนาะเขาใส่เสียงกลางเอ้ย <laughs> เขาใส่เบสสองแบบ
ครับ
บัดนี้ ถามว่า ไอ ผมต้องให้พี่แยกออกเพราะว่า มันคนละอย่างกัน
แม่นครับ
คนละอย่างคือมันจะกวนกันเพราะว่า
แม่นครับ
ถ้าเห็นอยู่เนี่ย เบสดอกนี้มันอยู่นี่
ครับ
อีกดอกหนึ่งมันอยู่ข้างในพุ่น
ครับครับ
เขาต้องใส่คอร์สจัดการ
ครับ
บัดนี้ พี่จะรู้สึกว่า เบสหลังดังแฮงกว่าเบสหน้า
ครับ
เวลาเฮ็ดเสร็จแล้ว
ครับ
คือ ผมเอาเบสหน้ามาซอยอีก
อ๋อ
คือผมวัดเบิ่งแล้วทั้งสองทางเนี่ยหน้ากับหลังเนี่ย
ครับ
ไอ้ทางหลังเนี่ยมันไปหน้าเบากว่า
อืม
ทางหน้ามันมาข้างหลังหลายกว่า
อ๋อ
ผมก็เลยเอาข้างหน้ามาซอยข้างหลังเบสหลังก็เลยดังบักแฮงเลยบัดนี้
อืม
แต่ว่าเบสหน้าเฮาลด5 dB เนาะ
ครับ
ที่เห็นน่ะ
ครับ
บัดนี้ ข้างหลังนี่ลบ10 แต่ก็ยังดังแฮงกว่าเพราะว่ามันมีมาเสริม
อืม ครับ
ผลดีก็คือ ไอ้ดอกเบสจะทำงานหน่อย
ครับ
ไฟจะขึ้นหน่อย แต่ว่าเสียงดังแฮง ส่วนข้างหน้าก็ทำงานตามปกติก็บ่มีข้างหลังไปกวน บัดนี้ อยากแนะนำบ่แนะนำเรื่องหยังติ เรื่องหยังถ้าเราเซตไว้แล้วเราก็บ่ได้เฮ็ดหยัง
ครับ
ไอ้ตู้ผสมกันเนี่ย ถามว่ามันใช้ได้บ่ก็ใช้ได้แต่ว่าก็ใช้คอร์สจัดการคือจั่งเราเฮ็ดนั่นล่ะ
ครับ
แล้วก็เสียงกลาง เสียงกลางเนาะ เสียงกลางก็บ่มีหยังแนะนำว่าถ้าใช้ไปบ่ร้างก็คือโอเคแล้ว
ครับ
ก็อย่าคิดหยังหลายครับหนึ่งถ้าเราเปิดเสียงปึ๊บ เสียงดังส่ำนี้ ที่เราพอใจบัดนี้เราไปออกงาน ว่าเสียงส่ำนี้ เราพอใจคนนั้นพอใจแล้วกลับคืนมาบ้านมันบ่พังก็แสดงว่ารถแห่สมบูรณ์แล้ว
ครับ ครับ
ครับก็เรื่องหน้าตาก็บ่ต้องไปสนใจ <laughs> ถ้าสิเปลี่ยนเราก็เสียเงินซื่อๆ
แม่นครับ
แล้วก็ออกงานก็ราคาส่ำเก่า
ครับ <chuckles>
<laughs> ยังค่อยๆเฮ็ดไปครับ
ครับ
อันใดอีกวะ อันนี้เล่นดนตรีป่ะพี่
ก็ครับมีคือกันครับแล้วแต่เจ้าภาพแต่ส่วนใหญ่ก็สิเป็นเปิดซาวด์นี่ล่ะครับนำรถแห่น้อยครับ
อ๋อ ครับ แต่ก็อนาคต
ครับ <chuckles> ครับ
ก็บ่แน่ เนาะ ถ้าเล่นดนตรีพี่ก็หาแนวมาบังหลังตู้ไว้
ครับ ถ้าเล่นดนตรีก็มีทีมงานอยู่ครับ
เออ หมดแล้วนะอันใดอีกมีหยังอีก อ้อ เดี๋ยวที่ก็ ฮะ อันนี้ก็ฝากรถแห่ครับอันนี้อยู่สุรินทร์ครับ
ครับ
อิหยังก็พี่รถแห่หยังก็
รถแห่ออกัสซาวด์ครับ
ออกัสซาวอยู่อำเภอ
ชุมพลบุรีครับ
ชุมพลบุรีจังหวัดสุรินทร์
ครับ
ก็แล่นในเขตสุรินทร์นะ
ครับในเขตสุรินทร์ครับ
อย่าไปไกลหลาย <laughs>
<chuckles> อำเภอใกล้เคียงครับไปได้ครับ
หรือจังหวัดข้างๆเคียงไปหมดครับ
ครับ ครับ
ไปหมดจังหวัดข้างเคียง อันนี้ไฟหยังพี่ไฟถอยหรือไฟรีหรือ
เอ่อ ไฟเรียบ
ไฟเบรกอยู่ไส
ไฟเบรกอยู่ข้างบนนะครับแต่ว่าเดี๋ยวข้างล่างนี่สิมาติดเพิ่มครับ
ไฟเบรกอยู่บนนะ อันนี้ก็ต้องมีนะ
ครับ
ก็เป็นตาพอดีเฮ้ยผู้ใดคิดได้เนาะ
ครับ <chuckles>
<laughs> ออกัสซาวจังหวัดสุรินทร์ โอเค เอ้ยที่เรา ฮะ
สี่
14โอ้พอแล้วพอแล้ว